พอเราเริ่ม ใช้ภายในตัวเองแค่เสี้ยววินาทีเดียวเราก็รู้สึกดีแล้วอะ และถ้าเราสามารถควบคุมทุกๆเสี้ยววินาทีไปตลอดล่ะ มันจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้น คำถามที่เขาถามมาอย่างเงี้ยนะที่เขาถามมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะ ฟึบ มีคำถามคำถามหนึ่ง ที่น่าจะทุกคนน่าจะเอาไปคิดได้หรือเอาไปตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่า ถ้าเราทำตรงนี้ไปนานๆแล้วสุดท้ายเราจะเป็นยังไง ลองถามตัวเองสิอย่างผมเนี่ยผมสอนตรงเนี้ยผมก็คิดเลย ถ้าผมทำไปนานๆแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไง ผมบอกได้คำเดียวนะ ไม่รู้ แต่ผมไม่หยุด ผมพูดเสมอว่าตอนนี้ผมเลข3ใช่ไหมผมไม่รู้หรอกคุณเลขอะไร แต่ไม่ต้องกังวลนะผมไม่หยุด แล้วรอดูพัฒนาการผมผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งด้วยแต่ผมไม่หยุด แล้วรอดูพัฒนาการผม ผมไม่ได้บอกผมเจ๋งแต่ผมไม่หยุด แล้วตัวคุณล่ะ ถ้าวันนี้คุณมองเห็นแล้วว่า ถ้าทำงานตรงนี้นานๆนะครับ ก็เลยถามตัวเองว่า สุดท้ายเราจะเป็นยังไงถ้าคุณเห็นอยู่แล้วว่าสุดท้ายคุณจะเป็นยังไง แล้วคุณก็ดูซิว่าคุณชอบหรือไม่ซึ่งถึงเวลาเมื่อคุณไปอยู่ตรงจุดสมมติคุณยืนอยู่ตรงจุดนี้ นะนี่คือสุดท้ายจะเป็นยังไงคุณเห็นละนะ คุณมองเห็นเลยแบบย้อยๆเลยเห็นละ ซึ่งเราไม่รู้ด้วยว่าพอไปถึงจุดนี้จริงๆเนี่ย มันใช่หรือไม่ เพราะงานที่เราทำอย่างนักเรียนที่ถามตรงนี้เนี่ย เขาก็บอกว่า เพราะที่ทำอยู่ในปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่เราต้องการในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ช่วงอายุหนึ่งคุณเคยต้องการแบบนั้นน่ะ ช่วงอายุตอน20อาจจะเคยต้องการเป็นเจ้าของกิจการ ช่วงอายุตอน30อาจจะอยากอยู่บ้าน แต่เราไม่รู้เลยว่าเราชอบอันไหนมากกว่ากัน จริงไหม เราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายพอไปอยู่จุดนั้นแล้วมันจะใช่หรือไม่ แต่สิ่งที่เรารู้คือทำไมเราต้องรอให้ไปถึงจุดนั้น แล้วเจอสิ่งที่ใช่ล่ะ ว่า เห็นอยู่แล้วว่า ปลายทางอะนะลองถามตัวเองว่าสุดท้ายเราจะเป็นยังไงมีความสุขไหมที่ปลายทางเนี่ยเหมือนคนที่บอกว่ารอเกษียณน่ะ แล้วต้องทนเนี่ยอันนี้คือระหว่างทางคือทนน่ะ เนี่ยทนไปอ่ะเพื่อที่จะไปได้ใช้ตอนเกษียณ ตรงนี้ แต่ถ้าคุณตัดสินใจฟึบ แล้วไอ้ตรงเนี้ยสิ่งที่คุณต้องการมาอยู่ตรงนี้เลยล่ะอยู่ต่อหน้าคุณแล้วตรงนี้ ทันทีเลยล่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณเห็นภาพอุปมาอุปไมยในแอนิเมชันที่ผมวาดหรือเปล่า <laughs> แต่ผมกำลังจะบอกว่า จิตวิญญาณคุณไม่เคยหลอกคุณหรอก ภายในคุณไม่เคยแกล้งคุณหรอก แต่กระแสสังคม แน่นอนครับ ผมมั่นใจ ไม่ได้บอกว่าให้มองในแง่ร้ายนะ แต่มั่นใจครับ ผมมั่นใจเลยว่า มันไม่มีใครรักคุณเท่ากับตัวคุณเอง แล้วเราก็รู้ว่าคนที่รักเราในโลกภายนอกอ่ะ ก็ไม่สามารถหยั่งรู้ภายในของเราได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่อยู่ภายในตัวเอง แล้วเลือกตัดสินใจ ผมพูดเสมอนะ มีนักเรียนคนหนึ่ง ไม่ใช่มีนักเรียน ยังไม่ได้นักเรียนนะ ผมมีคนคนหนึ่งแล้วกัน ทักไลน์มา จะตัดสินใจเรียนกับผม แต่ว่ามีคำพูดเยอะแยะมากมายเลยที่บอกว่า มันจะทำได้จริงไหม มันจะช่วยเรื่องกฎแรงดึงดูดได้จริงไหม พี่อยากเร่ง อยากได้ผลไวๆที่สุด ก็ไปดูไลฟ์ นะครับ คนที่ได้ผลไว ในการเรียนกับผม 5 วันเขาก็ได้แล้ว ผมบอกมีคอร์ส 15 วันใช่ไหม 5 วันที่เรียนก็ได้ผลแล้ว นี่ล่าสุด พี่คนหนึ่ง 8 วันได้ 100,000 มันไม่เกี่ยวนะครับ ว่าจะไวจะช้า มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ ศรัทธาแค่ไหน เชื่อหรือไม่ เขาก็บอกว่า เนี่ยนะพี่นะ ทำงานหนักมากนะ ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก ไม่มีนั่นไม่นี่ แล้วสามีก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เชื่อ คิดว่า ทุกอย่างมันต้องเห็นเหงื่อถึงจะเห็นเงิน เราก็บอกว่า ผมเคยคิดแบบนี้แหละ แล้วผมก็ทำแบบนี้ไง ต้องทำหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น แต่พอเราเริ่มปรับแล้วมาใช้กฎแรงดึงดูด เราต้องสบายขึ้น สบายขึ้น สบายขึ้น มันก็จะสบายขึ้น สบายขึ้น สบายขึ้น เขาก็โอ้โหตัดสิน โอ้โห ดีมาก โอเค เดี๋ยวจะเริ่มละ ตัดสินใจ ผมก็บอกว่า คุณเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก ถ้าสามีคุณไม่เชื่อ ก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่เปลี่ยนที่ตัวเราเอง แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไป แต่ทุกวันนี้เราอยากอะไร อยากเปลี่ยนเขา อยากเปลี่ยน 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 มันไม่มีทางได้ มันผิดกฎมาก ผิดกฎอย่างแรงมาก นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่า โห จะตัดสินใจละ โอเค พรุ่งนี้พี่จะค่อยตัดสิน ค่อยว่ากัน ทักมาดึกมาก สุดท้าย เขาไม่ได้ตัดสินใจ ผมยัง รู้สึกแค่ว่าเสียดายนะ ผมไม่ได้เสียดายว่า เอ้ย เขาไม่ลงเรียนคอร์สนะ ไม่ได้เสียดายนะ แต่ผมเสียดายที่ว่าแทนที่เขาจะได้เปลี่ยนชีวิต จากที่เขาบ่นว่าทำงานหนัก เหนื่อย เลี้ยงลูก2คนไม่มีเวลาอยู่กับเขา อยากมีเวลาอยู่กับเขา ผมเสียดายตรงนี้มากที่ มันเป็นโอกาสที่จะ เปลี่ยนแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวอะ แต่เขากลับ เดี๋ยวก่อน นี่แหละครับ มันทำให้คุณเสียเวลาไปตลอด มันเป็นสิ่งที่ผมเองก็พูดไม่ได้นะ พอพูดไปก็มันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาเป็นว่าใครที่เรียนกับผมจะรู้ว่าคำว่าเปลี่ยนชีวิตอะ มันไม่ได้ยาก แต่มันอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจหรือยัง นะครับ บางคนเนี่ยไม่เชื่อ พอไม่เชื่อปุ๊บ แล้วพอพูดถึงกฎแรงดึงดูด ก็จะคิดว่า ฉันต้องการจะได้เงิน เงินมันได้แน่ๆ แต่คุณต้องตัดสินใจก่อนดิ เหมือนวันที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องทำงานหนักเพื่อจะได้เงิน ก็คุณตัดสินใจแบบนั้นคุณก็ได้แบบนั้นเนี่ย แต่ประเด็นคือคุณตัดสินใจใหม่ดิ คุณเริ่มเปลี่ยนเริ่มพลิกอะไรบางอย่างดิ มันก็เปลี่ยน การที่คุณรอคอยไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมบอกเลยนะ คนที่เดือดร้อนจริงๆก็คือตัวคุณเอง มันไม่ใช่คนดูไลฟ์ ไม่ใช่ตัวผม มันคือตัวคุณเอง ผมเสียดายแทน นะครับ เสียดายแทน เพราะว่า ตัวเรานั่นแหละ มีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกใบนี้ ในจักรวาลนี้เรามีอำนาจนะครับ ว่าเราเนี่ย จะเข้าวัดหรือไม่เข้าวัด เราจะบวชไม่บวช เห็นไหมเราก็มีอำนาจละ พระพุทธเจ้าก็มีอำนาจ ท่านจะเป็นเจ้าชายอยู่ในวังก็ได้ หรือจะตัดสินใจออกมาก็ได้ แต่วันที่ท่านตัดสินใจก็นั่นไง ก็พลิกไป เห็นไหม รู้แค่นั้นแหละว่าอำนาจของเราคืออะไร แต่ในที่นี้คือคุณต้องรู้ด้วยว่าอำนาจในการถอยกลับมาด้วยนะ บางทีการที่เราทำอยู่ตรงนี้มันอาจจะมีส่วนผสมของเสียงคนอื่น สังคมคนอื่น นั่นแหละ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าไม่ใช่ อำนาจของคุณต่อมาก็คือ ซึ่งจะยากนะ ยากกว่าการตัดสินใจคือการถอยออกมานะครับ สวัสดีนะ สวัสดีพี่แดงนะครับ สวัสดีคุณละอองฟองนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ สิ่งที่น้องคนนี้เขาใส่มาตอนท้ายก็คือ ถ้าเขาออกมา เขาต้องแลกกับตำแหน่ง ชื่อเสียงและอำนาจ แต่ตอนนี้ รู้สึกไม่อยากได้สิ่งเหล่านี้แล้วค่ะ จิตวิญญาณบอกว่าอยากเป็นอิสระ ถ้าเขาสามารถ รู้สึกถึงขนาดนี้ได้ ผมก็ได้ตอบนะครับ ตอบคำถามใน inbox ไป เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นนักเรียนที่เรียนไม่นานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมาก ผมตอบเขาไปว่า อยากให้ทุกคนฟังตรงนี้นะครับ เชื่อจิตวิญญาณครับ ทุกสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่แล้ว วงเล็บตอนนี้ ทุกสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ก็ต้องยอมรับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ แล้วอะไร ทน กลัว กังวล กลัวเสียเวลา แต่เมื่อคุณทนน่ะโคตรเสียเวลาเลย แต่ถ้าคุณไม่ทนปุ๊บ แล้วตัดสินใจทันที เดินออกมาถอยออกมาเปลี่ยนปุ๊บ จากที่คุณทนแล้วคุณต้องเสียเวลาอีก10ปีกว่าจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ เป็น10วันล่ะ ในการแค่ตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ คุณเริ่มเห็นยัง และผมได้ตอบกลับไปอีกว่า เรากำลังตื่นขึ้นมาครับ เราเริ่มรับรู้อะไรมากขึ้น เป้าหมายใหม่ มันน่ากลัวเสมอ แต่ถ้ายังอยู่ที่เดิมแสดงว่าเรากลัวจริง จริงไหม และจะกลัวไปตลอดกาล ตำแหน่งอำนาจชื่อเสียงมันแค่เรื่องสมมุติ ของจริงคือจิตวิญญาณและเราเอง เป้าหมายที่มีความกลัวนิดๆ ลองถามตัวเองนะครับทุกคนเลย เป้าหมายที่มีความกลัวนิดๆ นั่นแหละครับคือเป้าหมายที่แท้จริง และการที่เริ่มต้นทำอะไรแรกๆ ต้องตัด อันนี้พูดถึงเรื่องโซเชียลซึ่งตอนนี้เขาถามไปนะครับ โอเค ผมบอกว่าจนวันที่เราเริ่มแข็งแกร่งมากพอเราถึงจะเปิดได้ หมายถึงเรื่องของโลกโซเชียล แนะนำให้เปลี่ยนตัวเองครับ แล้วโลกที่เรามองจะเปลี่ยนไป ผู้คนจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ